โอเคก็มา เล่าเรื่องนรกของชาวคริสต์กันก็คือนรกของชาวคริสต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับ ของความเชื่ออื่นๆเท่าไหร่ก็คือ นรกมันจะแบบ มีนรกหนึ่งนรกสองอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ไม่ใช่เป็นขุมใช่ป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังก็คืออันเนี้ยบอกก่อนว่า จริงๆความเชื่อนรกของศาสนาคริสต์อะมันมีหลายแบบมากเพราะว่านิกายของคริสต์มันเยอะมาก แล้วในแต่ละนิกายอ่ะมันก็จะตีความประโยคในไบเบิลนะไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่เช่นบางนิกายก็คิดว่าแบบไม่มีเลยนรกอ่ะ มันมีแค่แบบลงหลุมไปก็เป็นความมืดอะไรเงี้ย หรือบางนิกายนรกก็เป็นเหมือนหลุมศพ แบบแค่ลงไปในหลุมเฉยๆอะไรเงี้ย แต่วันเนี้ย
อืม
จะเอามาเล่าหลักๆก็คือจะเป็นความเชื่อแบบคาทอลิกแล้วกัน
อ่า
อ่า
แล้วก็นอกจาก ความเชื่อของนิกายคาทอลิกอ่ะจริงๆไอ้เรื่องเนี้ยก็จะเป็น เรื่องที่หลายๆนิกายเชื่อคล้ายๆกันด้วย ก็เลยคิดว่าเอาตรงนี้มาเล่าน่าจะโอเคอยู่ ใช่ก็คือเริ่มเรื่องด้วยเรื่องดั้งเดิมของมันก่อนก็คือคัมภีร์โทรา เหมือนเดิมเลยก็คือไอ้พันธสัญญาเดิมนั่นแหละ
อืม
ของศาสนาคริสต์อะที่อยู่ในไบเบิล ใช่จริงๆในพันธสัญญาเดิมอะเขาก็ไม่ได้บอกไว้ละเอียดนะว่ามนุษย์ถ้าตายไปจะเจออะไรอะไรเงี้ยพวกเรื่องนรกเรื่องอะไรยังคลุมเครืออยู่
อ่า
อืม
คือในพันธสัญญาเดิมมันจะบอกไว้ว่า มนุษย์ถ้าตายไปแล้วจะไปอยู่ที่เชโอล
เชโอ
ใช่เชโอซึ่งมันเป็นภาษาฮิบรูที่แปลว่าหลุมฝังศพ หรือว่าโลกใต้พื้นดินอะไรแบบนี้
อืม
ใช่ซึ่งจะบอกไว้แค่คร่าวๆแค่นี้ว่าแบบเป็นสถานที่ที่ คนบาปจะถูกทอดทิ้งแต่ไม่ได้พูดถึงการลงโทษหรืออะไรในสถานที่นี้เลยอะ
อืม
แต่ว่าชาวคริสต์ยุคหลังๆอ่ะเขาจะเอามาต่อยอดแล้วก็แบบเอาแนวคิดเนี้ยมาพัฒนาเรื่องโลกหลังความตายให้มันชัดเจนขึ้นกันเอง
อ่า
ใช่ซึ่ง พอมันมาในช่วงของพันธสัญญาใหม่ในไบเบิลเนี่ยก็คือช่วงที่มีพระเยซูเกิดขึ้นมามีเรื่องของพระเยซูอะไรมาเนี่ย
อืม
พระเยซูเขาก็เหมือนแสดงให้เห็นชัดๆเลยจากคำพูดอะว่าแบบว่ามันมีการลงโทษสำหรับคนบาปอยู่นะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่แต่ก็ยังไม่ได้เล่าถึงแบบพวกรายละเอียดของนรกมากบอกแค่ว่าเป็นที่ที่มีหนอนไม่รู้จักตายแล้วก็มีไฟไม่รู้จักดับอะไรแค่นั้นเลย
อืม
อยากนอนไม่รู้จักตาย
นอนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ส่วนชื่อที่เขาใช้เรียกกันในพันธสัญญาใหม่หรือว่าเรื่องไบเบิล ที่มีพระเยซูอะไรมาแล้วเนี่ยก็คือความที่ไบเบิลน่ะมันเป็นหนังสือที่ถูกแต่งขึ้นด้วยภาษากรีกใช่ไหม เขาเลยจะใช้คำกรีกมาแทนคำฮิบรูเยอะมาก
อือฮึ
ชื่อนรกในคัมภีร์เนี่ยก็เลยจะใช้ชื่อว่าฮาเดสกับทาทารัสเป็นหลัก
อ่าก็คือแบบ
อ๋อ
ได้ศัพท์มา
อืม
ใช่ก็เหมือนเป็นศัพท์จากความเชื่อของกรีกเมื่อกี้แหละ แล้วก็แบบมาตีความว่าแบบอ๋ออันนี้มันคือฮาเดสอันนี้คือทาทารัสจากภาษาฮิบรูอะไรเงี้ย
ก็เป็นชื่อเดียวกันไปเลย
โดยในพันธสัญญาใหม่เขาจะบอกไว้ว่ามันเป็นสถานที่ที่มืดมิด มีแต่เสียงร้องไห้แล้วก็เสียงแบบขบเคี้ยวฟัน ของแบบพวก คนที่กำลังทรมานอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ใช่แต่ว่าไอ้ทั้งฮาเดสทาทารัสแล้วก็เชโอนเนี่ย เขาจะหมายถึงสถานที่ที่หนึ่งแต่ว่ามันจะยังไม่ใช่นรกเลยนะแต่มันจะเป็นดินแดนดินแดนหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าแดนมรณาหรือว่าแดนของคนตาย ซึ่งไอ้ Limbo หรือไอ้แดนมรณาเนี่ย เหมือนมันจะเป็นดินแดนที่แยกออกจากสวรรค์กับนรกเลย ก็คือจะเป็นที่ที่คนตายอ่ะจะลงไปรอก่อนรออยู่ที่นี่ก่อนเพื่อรอวันพิพากษามาถึง แล้วก็จะคล้ายๆอิสลามเมื่อกี้ก็คือไอ้วัน Judgment Day เนี่ย
อืม
อืม
ใช่ พอถึงวันพิพากษาแล้วอะพวกคนตายเนี่ยถึงจะถูกตัดสินว่าจะได้ไปสวรรค์หรือไปนรกอีกทีหนึ่ง นี่ก็เหมือนเป็นที่ที่ไปรออยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยไปรอการพิพากษา มันจะคล้ายๆไอ้ ของกรีกเมื่อกี้ที่แบบพอตายแล้วก็ไปอยู่รวมๆกันก่อนหรืออะไรแบบนั้น
เออ
แล้วก็ชาวคริสต์อะเขาพัฒนาความเชื่อกันต่อมาอีกว่าก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงกางเขนอะ คือจะไม่มีใครได้ไปสวรรค์เลยเว้ยตั้งแต่ยุคนั้นอะ ก็คือทั้งพวกอดัมเอวา
อืม
พวกโนอาห์พวกอะไรพวกเนี้ย ใช่คือมนุษย์ที่ตายไปก่อนหน้าเนี้ยจะถูกขังไว้ในแดนมรณาเนี่ยหมดเลย
ไม่มีใครได้ไปสวรรค์สักคนเลย
ใช่ยังไม่มีใครไปสวรรค์โดยไอ้ดินแดนมรณาเนี่ย จะถูกคุมไว้ด้วยพวกซาตานแล้วก็แบบลูกน้องของมันอะ อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะถูกคุมไว้อยู่กับพวกปีศาจพวกซาตานอยู่
อืม
ส่วนไอ้บนสวรรค์ตอนนั้นอะจะมีอยู่แค่2-3คนเอง คือเป็นพวกคนที่เขาบอกไว้ในคัมภีร์ว่าแบบพระเจ้ารับขึ้นไปสวรรค์โดยตรงคนที่แบบเดินขึ้นไปกับพระเจ้าอะไรเงี้ย จะมีแค่2-3คนที่เขาบอกว่าได้ขึ้นสวรรค์ไปก่อนแล้ว ใช่ที่เหลือก็จะรออยู่ใน Limbo หมด โดยการตรึงกางเขนของพระเยซูอ่ะเพื่อไถ่บาปให้มนุษย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือพอเกิดเหตุการณ์นั้นอ่ะมันก็เหมือนเป็นการเปิดทางเข้าสู่สวรรค์อะไรเงี้ย
อืม
พวกคนตายที่ตายตั้งแต่สมัยปฐมกาลสมัยแบบอดัมอะไรไล่ลงมาใช่เขาจะเชื่อกันว่าแบบพอพระเยซูตรึงกางเขนอ่ะคนพวกนั้นถึงจะได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่าในยุคกลางอ่ะเขาเชื่อกันว่าหลังจากที่พระเยซูตายไป3วันก่อนที่จะฟื้นใช่ไหมพระเยซูอ่ะเขาลงไปที่แดนมรณามาซึ่งแบบมันเป็นที่อยู่ของพวกซาตานพวกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
พระเยซูอ่ะก็ถือไม้กางเขนไป แล้วก็เอาไม้กางเขนไปตีโซ่ที่ล็อกประตูนั้นอยู่ คิดภาพเป็นแบบเกมแฟนตาซีอ่ะ
อ่า
อ่า
พระเยซูแบบถือดาบไม้กางเขนไปบุกดินแดนซาตาน
อืมปองแปงปองแปงอยู่
แล้วพระเยซูก็เข้าไปเพื่อไปช่วยพวกมนุษย์ยุคแรกๆที่แบบตายไปนานแล้วอ่ะช่วยมาก่อน แล้วก็ไปตามช่วยทุกคนที่ตายไปแล้วต้องไปขึ้นสวรรค์อ่ะพาไปด้วยก่อนเลย
อืม
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีไม่กี่คนเพราะว่าบางคนก็อาจจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อรอวันพิพากษาต่อก่อนจะมีแค่พวกที่แบบทำความดีมากๆจนแบบถูกเขียนอยู่ในคัมภีร์จะได้ขึ้นไปก่อน
อืม
อืม
ใช่ส่วนพวกแบบคนที่ทำความดีแต่ว่าแบบยังแบบสูสีกับความชั่วอยู่ยังมีบาปอยู่ก็จะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปก่อน ซึ่งไอ้ความเชื่อเนี้ยมันไม่ได้ถูกพูดถึงเยอะในช่วงยุคนั้นนะ
อืม
แต่ก็มีอีกความเชื่อหนึ่งที่ต่างกับเรื่องเมื่อกี้สุดขั้วเลยก็คือ Limbo เนี่ยไอ้ดินแดนมรณาเนี่ย
อืม
มันคือที่ที่คนดีในยุคพันธสัญญาเดิมก็คือเนี่ยเขาจะอยู่ใน Limbo แบบสุขสบายอ่ะ
อืม
อืม
คือเหมือนเป็นที่ที่แบบให้มาใช้ชีวิตเพื่อรอพระเยซูมารับไปสวรรค์อะไรอย่างงี้ ใช่มันก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับ Limbo อยู่สองแบบ แต่ต่อให้ดินแดนมรณามันจะเหมือนนรกขนาดไหนอ่ะต่อให้มีซาตานมีอะไรคอยเฝ้าไว้ใช่ไหมแต่ว่า เขาก็ยังนับว่ามันไม่ใช่นรกถาวรของคนที่ทำบาปเว้ย เพราะว่ามันมีทั้งคนดีคนไม่ดีอ่ะอยู่ที่นี่กันหมดเลย คือไม่ใช่ที่ที่แบบคนบาปจะมาอยู่เท่านั้นอ่ะ คือคนตายทุกคนอาจจะต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนที่จะ ไปสวรรค์หรือลงนรกอะไรเงี้ย โดยส่วนมากอ่ะศาสนาคริสต์เขาจะชอบยกตัวอย่างเรื่องของพวกลาซารัสมา เล่าถึง Limbo เนี่ยให้ฟัง ก็คือเรื่องลาซารัสเนี่ยเป็นเรื่องที่พระเยซูเป็นคนเล่าเองเลย ก็คือมันเป็นเรื่องของ คนขอทานที่ชอบทำความดี กับมหาเศรษฐีที่ชอบแบบทำเรื่องเลวๆแถมยังขี้งกอะไรประมาณเนี้ย แล้วพระเยซูก็เล่าว่าสุดท้ายอ่ะคนขอทานที่ทำความดีก็ได้ขึ้นไปสวรรค์ แต่เศรษฐีที่ขี้งกอ่ะ ต้องทรมานอยู่ในนรกอะไรเงี้ยแต่ว่าพระเยซูอ่ะเขาอธิบายว่าไอ้ดินแดนสองอันเนี้ยไอ้สวรรค์ที่ขอทานไปอ่ะ กับนรกที่เศรษฐีไปอ่ะมันจะอยู่ในที่ที่เดียวกันเว้ยแต่ว่าเป็นที่เดียวกันที่มันจะมีเหวลึกที่ไม่สามารถข้ามได้อ่ะกั้นไว้
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือฝั่งหนึ่งดีไปอยู่นี่เลยอีกฝั่งหนึ่งเลวมาอยู่นี่แต่ว่าข้ามหากันไม่ได้ ก็คือถ้าตามเรื่องเล่าเนี้ยดินแดนคนตายอ่ะมันจะถูกแบ่งเป็นสองเมือง ก็คือเมืองคนดีหรือเมืองของคนที่เชื่อในพระเยซูอ่ะ จะถูกเรียกว่าอ้อมอกของอับราฮัม
เฮ้ย
อืม
ซึ่งอับราฮัมก็เหมือนแบบต้นขั้วของศาสนาที่เชื่อพระเจ้าองค์เดียว
อืม
ใช่เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าอ้อมอกของอับราฮัม ส่วนอีกเมืองนึงที่ถูกเหวกั้นไว้อะมันก็คือเมืองของพวกคนเลวแล้วก็คนที่ไม่เชื่อในพระเยซูต้องไปอยู่ตรงนี้ก่อน เหมือนที่เล่าไปคือตั้งแต่การคืนชีพของพระเยซูกลับมาที่พระเยซูไถ่บาปอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมพระเยซูก็คืนชีพ แล้วพอพระเยซูคืนชีพขึ้นมา ไอ้ดินแดนมรณาเนี่ยมันก็กลายเป็นที่ของคนเลวอย่างเดียวแหละ ก็คือหลังจากที่พระเยซูไปรับคนดีขึ้นสวรรค์แล้วใช่ไหม ที่ที่เนี่ยก็จะไม่เหลือคนดีแล้วเหลือแต่คนเลวแล้วหลังจากนั้นน่ะก็จะมีแค่คนเลวแหละที่ได้มาอยู่ที่นี่อะไรแบบนี้
อืม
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 ใช่แต่ถึงจะเป็นแบบเนี้ยแต่ที่นี่มันก็ยังไม่ใช่แบบ ที่อยู่ถาวรของคนเลวอ่ะมันยังไม่ใช่นรกแบบนรกจริง
มีแค่แบบจุดฝากไว้ก่อน
ๆใช่เหมือนฝากคนเลวไว้ก่อนเพราะว่าพอถึงวันพิพากษาไอ้ Judgment Day ที่พระเยซูจะลงมาที่โลกอ่ะเขาบอกว่าพระเยซูถ้ากลับมาที่โลกอีกทีหนึ่งมันคือวันพิพากษาแหละอะไรเงี้ย ก็คือวันสิ้นโลกแหละ
อืม
ใช่เขาบอกว่าคนที่อยู่ใน Limbo เนี่ยไอ้พวกคนเลวที่มาฝากขังไว้เนี่ยจะโดนแบบพาขึ้นไปพิพากษาอีกรอบหนึ่งที่บัลลังก์ของพระเยซู ซึ่งบัลลังก์การพิพากษาเนี่ยเขาจะตัดสินว่าใครเลวใครดีถ้าดีก็จะขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าคนที่เลวแบบเลวแบบต่อให้พิพากษาอีกรอบก็ยังเลวอยู่เนี่ย
อ่า
จะถูกทิ้งลงไปในบึงไฟนรก ซึ่งบึงไฟนรกเนี่ยก็คือนรกจริงๆแหละเขาบอกว่าเขานับเป็นการตายครั้งที่สองของคนเลว
โอ้โหตายครั้งที่สองด้วย
ก็คือต้องตายอีกรอบเพื่อไป เรียวนรกอะ
<laughs> True Hell
เออ
แล้วถ้าตามเรื่องเนี้ยมันแปลว่าในปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่มีใครได้ไปนรกจริงๆเลยเว้ยไอ้บึงไฟนรก
อ๋อ
อ่า
คือยังไม่มีใครได้ไปเลยเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันพิพากษาอะไรเงี้ย ก็คือต้องไปอยู่ใน Limbo หรือไอ้ที่ฝากขังเนี่ยแหละ แดนมรณาเนี่ย
อ๋อไปอยู่ศูนย์พักพิงวิญญาณ
เขาบอกว่าที่นั่นก็จะทุกข์ทรมานอยู่ประมาณนึงนะแต่แบบ ไม่ร้อนหรืออะไรแบบนั้นอ่ะใช่แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นรอวันพิพากษาอีกทีหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องวันพิพากษาก่อน ก็คือ ชาวคริสต์เนี่ย เขาเชื่อตามคัมภีร์ว่า มนุษย์เกิดและตายแค่ครั้งเดียว ก็คือจะไม่มีตายเกิดไม่มีเวียนว่ายอะไรแบบนั้น แล้วหลังจากที่ทุกคนตายอ่ะ ก็จะถูกพิพากษาตามความดีความชั่ว ซึ่งในแนวคิดเรื่องการพิพากษา จริงๆมันก็เคยมีความเชื่อนี้มาก่อนนะก่อนที่จะมาเป็นของยิวของอะไรพวกเนี้ยคือมันก็ตั้งแต่น่ะที่พี่บิวเล่าก็คือไอ้ที่ตาชั่งของเมโสนั่นแหละ ใช่ว่าพิพากษาว่าหัวใจเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็ยิ่งมาชัดตอนที่ ศาสนาใน egypt เขาเอามาใช้เรื่องแบบหัวใจกับขนนกถ้าเบากว่าก็ได้ไปโลกความตายถ้าหนักกว่าก็จะโดนแดกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นเรื่องวันพิพากษาที่เหมือนต่อยอดกันมาอะไรเงี้ยแหละ ส่วนไอ้ ของคริสต์อะไอ้วันพิพากษาคือมันเป็นวันที่พระเจ้าอะจะพิพากษามนุษย์ทุกคนเลยเหมือนถ้าถึงวันพิพากษาแล้วใช่ไหมคนที่ตายทุกคนอะก็จะฟื้นขึ้นมาเว้ย แล้วพอฟื้นขึ้นมาพระเยซูก็จะกลับลงมาแบบลงมาจากสวรรค์เพื่อลงมาที่โลกอีกทีหนึ่ง แล้วในคัมภีร์ไบเบิลอ่ะเขาบอกว่าวันพิพากษาจะยาวนาน 1,000 ปี
โอ้โห
โอ้โห
เชี่ยอันนี้แค่วันพิพากษาแล้วล่ะ
โคตรนาน
คือพิพากษากัน 1,000 ปีเลยแต่ก็ต้องลองคิดภาพแบบถ้าทุกคนที่ตายไปแล้วอะ ต้องฟื้นขึ้นมาหมดเลยอะแม่งก็โคตรเยอะ
เออ
เออ
แล้วก็ต้องพิพากษาคนที่มีชีวิตตอนปัจจุบันนั้นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพระเยซูเนี่ยจะแยกคนดีกับคนชั่วออกจากกัน
อ่า
ทั้งคนเป็นคนตายเนี่ยจะแยกออกเป็นสองฝั่งหมดเลย
อืม
แล้วเขามีรายละเอียดด้วยว่าคนที่ตายไปแล้วอะจะคืนชีพกลับมาเพื่อรับคำพิพากษาเนี่ยใช่ไหม เขาบอกว่าคนที่ฟื้นขึ้นมาจะฟื้นขึ้นมาในอายุที่เท่าๆกันคือ33ปี
อ๋อคือกำหนดไปแล้วด้วยใช่ไหม
อืม
คือถ้าตายอายุ10อายุ90อะไรเงี้ยตอนที่ฟื้นขึ้นมารับคำพิพากษาก็จะอายุ33ที่ต้องเป็น33ปีเพราะว่า เหมือนแบบเขาเล่าว่ามันเป็นอายุของพระเยซูตอนที่โดนตรึงกางเขนอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
อืม
ทุกอย่างมีเรื่องราว
เออ
ใช่ทุกอย่างเป็นเรื่องราว
มันก็พ่วงกันดีนะสอดคล้องกันดี
สอดคล้องดี และไอ้วันพิพากษาที่บอกว่าพระเยซูจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ใช่ไหมบัลลังก์สีขาวอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แล้วข้างๆก็จะมีเทวทูตชื่อมิคาเอล ก็คือเป็นทูตสวรรค์มิคาเอลเนี่ยจะถือตาชั่งคอยชั่งบุญกับบาปไว้ เป็นสองฝั่ง
ช่างกับขนนกเหมือนเดิมไหมใช่ไหม
อันนี้จะเป็นเอาบาปมาอยู่ฝั่งนึงเอาบุญมาอยู่ฝั่งนึง
อ๋อ
ชั่งความดีความชั่ว พอชั่งแล้วอะ สมมติว่าคนที่ชั่งแล้วความดีเยอะกว่าเนี่ย เขาบอกว่าให้ไปอยู่ฝั่งขวาส่วนถ้าชั่งแล้วความชั่วเยอะกว่าเนี่ยให้ไปอยู่ฝั่งซ้าย แล้วคนที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะถูกสูบลงนรกไปส่วนคนที่อยู่ฝั่งขวาที่ได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยก็จะตามพระเยซูขึ้นไปบนสวรรค์ ซึ่งไอเหตุการณ์เนี้ยมันแบบคนยุคกลางเขาฟังแล้วเขาดูน่ากลัวใช่ไหมเขาแบบมันเป็นวันที่น่ากลัวเขาเลยตั้งชื่อวันพิพากษาเนี่ยว่าวันพระพิโรธ เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งไป
ตั้งให้มันดูแบบมีความน่ากลัว
ก็คือหลังจากที่พระเยซูพาคนดีขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
อืม
คนชั่วเนี่ยก็ถูกสูบลงมาในนรก ซึ่งไอ้นรกเนี่ย คือที่บอกไปก็คือที่จะเรียกว่านรกบึงไฟเนี่ย ก็คือไอ้นรกบึงไฟเนี่ยจะมีชื่อว่ากีเฮนา
อืม
ซึ่งคำว่ากีเฮนาเนี่ยมันเป็นภาษากรีกที่เพี้ยนมาจากภาษาฮิบรูอีกที ถ้าภาษาฮิบรูเขาจะเรียกว่ากีฮิโนน
อืมกินนอน
ก็คือไอ้กีฮิโนนเนี่ย เขาบอกว่าความหมายในภาษาฮิบรูเนี่ยมันคือชื่อของหุบเขา ที่ในยุคปฐมกาลอ่ะ มีกษัตริย์เลวคนหนึ่ง ที่เขาบอกชาวเมืองให้เอาลูกๆอ่ะ ไปเผาบูชายัญให้เทพที่ชื่อโมเล็ก
อ๋อ
อืม
คือเป็นที่บูชายัญลูกของตัวเองอ่ะ
เร็ว เร็วซามสุด
เออ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนที่ที่พระเจ้าอ่ะไม่ชอบพระเจ้าเกลียดที่นี่มาก
ๆเออ
เขาก็เลยตั้งชื่อไอ้นรกบึงไฟเนี่ยว่ากีเฮนา
อืม
มันเอาชื่อมาตั้งแล้วก็เพี้ยนสับไปอย่างเงี้ย
เหมือนเอาชื่อสถานที่อัปมงคลที่พระเจ้าไม่ชอบอ่ะมาตั้งเป็นชื่อนรก อะไรเงี้ย ซึ่งในกีเฮนาเนี่ยมันมีลักษณะ พิเศษของมันอยู่ก็คือ มันเป็นนรกที่มีไฟอยู่เป็นนิจใช่ไหมที่เขาบอกว่าไฟไม่มีวันดับ ใช่แต่ก็เป็นที่ที่เต็มไปด้วยความมืดด้วย ก็คือเป็นที่ที่มีไฟที่ไม่มีวันดับแต่ว่ามืดสนิท
มันดูย้อนแย้งกันอยู่นะ
หรืออาจจะเป็นไฟสีดำอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
อ๋อ
อาจจะเป็นไฟที่แบบไฟที่ไม่ได้ให้ความสว่างก็ได้
เออ
ให้แต่ความร้อนเงี้ย
ร้อนอย่างเดียวแต่ไม่สว่างอะไรอย่างงี้ก็ได้มั้งใช่แล้วนอกจากจะร้อนมืด แล้วก็ที่บอกไปก็คือมีหนอนที่ไม่รู้จักตายอยู่เต็มไปหมด เนี่ยซึ่งหนอนพวกนี้มันก็จะคอยกัดกินคนบาปที่ลงมาที่นี่ด้วย คือโดนไฟเผาโดนหนอนกินแล้วก็มองไม่เห็นอีก ซึ่งไอการทรมานหรือว่าการอะไรของกีเฮน่าเนี่ย มันเหมือนจะไม่ได้มีเล่าไว้เยอะขนาดนั้นคือไม่ได้แบบมีแยกไปว่าโดนอะไรใครทำอะไรโดนอะไรแค่ทุกคนลงมาโดนสิ่งเนี้ย
อืม
อืม
ใช่แล้วก็มีเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ เขาบอกว่าคนบาปที่ตกมาในนรกกีเฮนาเนี่ยจะถูกทรมานแบบเนี้ยไม่ว่างเว้น ก็คือโดนแบบตลอดเวลาถูกทรมานตลอดเวลา
ตลอดกาล
และการทรมานเนี้ย เราจะไม่รู้สึกชินชากับมันเว้ย
อืม
อืม
คือคนบาปจะแบบไม่มีการชินไม่มีแบบชา
รู้สึกสดใหม่ตลอดเวลา
ใช่จะรู้สึกแบบ เจ็บปวดอยู่ตลอดแล้วก็จะโดนทรมานอยู่เนี่ยทั้งวันทั้งคืนไม่มีสิ้นสุด แล้วนรกของคริสต์อ่ะจะเหมือนนรกของอิสลามก็คือเป็นนรกที่ต้องอยู่แบบเนี้ยตลอดไป
โอ้โห
ตลอดกาลอ่ะ
ตลอดกาล
ไม่มีวันได้ ไปเกิด
ใช่เพราะว่าเขาจะไม่เชื่อเรื่องไปเกิดใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือคนที่อยู่นรกก็คืออยู่ตลอดไปอยู่สวรรค์ก็อยู่ตลอดไป นรกของศาสนาคริสต์ก็ประมาณนี้ แต่ก็อันนี้มันก็เป็น เหมือนหนึ่งในความเชื่อแหละเพราะว่าการตีความไบเบิลมันก็แตกต่างกันไปอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เล่าอะไรที่แบบเป็นเรื่องราวละเอียดอธิบายทุกอย่างมันเป็นแค่แบบ คำพูดหรือว่าประโยคอะไรที่แบบเอามารวมๆกัน ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ
อันนี้มัน ไม่เกี่ยวกับไอ้นั้นใช่ไหมไอ้ DY Comedian อ่ะ
อ๋อ คือไอ้ DY Comedian อ่ะมันเป็น คือเท่าที่ไปอ่านมามันเป็นนิยายเลยเว้ยมันเหมือนไอ้โอเดซีเหมือนอะไรเงี้ยที่ถูกแต่งขึ้นมาในช่วงปี1300อ่ะ
อ๋อ อ่า
อืม
แต่เขาแต่งขึ้นมาจากความเชื่อทางศาสนาคริสต์ไปรวมกับความเชื่อศาสนากรีกแล้วก็เอาคนในประวัติศาสตร์มาแต่งเป็นนิยายเรื่องนั้นด้วย
อืม
อืม
และเรื่องมันน่าสนุกนะแต่ว่าพอจะเอามาโยงกับศาสนาโดยตรงอาจจะ คนอาจจะยอมรับน้อยแต่ว่าเดี๋ยววันหลังจะเอามาเล่าเป็นเรื่องนิยายเรื่องอะไรแบบนี้แล้วกัน
อืมอืม
อืม
อืม